เรียกว่าคนที่จะไปทำบุญทอดกฐินเนี่ยบางที
คอมเมนต์บอกว่า ทำไมพี่หวานใส่วิกมาคะ
กว่างานบุญกฐินจะเกิดขึ้นโอ้เป็นบุญเป็นกุศลพี่จะไปไหมน้องจะไปไหม
พี่เป็นมะเร็งค่ะพี่ทำคีโมแล้วผมร่วงเลยต้องใส่วิก
ลองดองซึ่งกันและกัน
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
พอไปทอดกันบานแล้ว
นี่นึกค่ะ
ทำไมพี่แก้มเกด
เมื่อจิตมันไม่เบิกบานมันก็ไม่เป็นบุญ
หน้าเหมือนสปอนบ๊อบ
ในที่สุดก็เป็นยังไง
แรงมากๆเลยค่ะ
กฐินบูด เรียกแต่ไปทางฝั่งโน้นดูไม่
มาได้ยังไง
วันนี้พี่แก้มบุ๋มแพ้กุ้งเหรอคะ
ได้อุ้มบาตรอ้าว เพียงแค่นี้เอง ถ้าเป็นคนศึกษาธรรมะมาดี
อ๋อแพ้กุ้งป่ะ
กิจของสงฆ์ค่ะน้อง
ประธานเมื่อเห็นคนอื่นเขายก
วัดมาไอ้ก้าวมา ไอเบียร์ ไอบิว เฮ้ยมาสายไหมเมื่อกี้นี่
ไม่สาย
สาย
ไม่สายมาพอดี ดูนาฬิกาอยู่
นะ
หน้าสดหน้าสด <laughs> 300เลยมาสาย2วันติด300เราต้องเบิ้ล ไม่ได้ไม่อะไรไม่อะไร
คนดีคนเดิมไม่ปาม
ไม่โหดจริงอยู่ไม่ได้
ใครก็
อ่ะไปลุย
ขึ้นรถกันค่ะ
ครับผมสวัสดีผู้ชม FC ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ วัดดอกกลายนะครับ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เห็นว่าอำเภอเดียวกันแต่ว่าอยู่ไกลอยู่ <laughs> อยู่คนละฟากอำเภอนะครับวัดดอกกลายอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอำเภอของเราอยู่อีกฝั่งนี้อะไรประมาณนี้นะไม่ได้อยู่โซนเดียวกันนะครับอยู่คนละโซน งานนี้ติดต่อเจ้าภาพไม่ได้เลยนะครับเหมือน โอ้ยทางไหน เหมือนคนติดต่องานอะติดต่อให้วัดแล้ววัดก็มัดจำมาแล้วแล้วก็จบกันขาดกัน <laughs> เหมือนขาดกันกับเราเราไม่เคยติดต่อพูดคุยกันอีกเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สอบถามเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ตอบกลับมาว่าแห่กี่โมงคุณหมูก็เลยเดาเอานะครับจากประสบการณ์ที่เคยไปวัดดอกกายว่าเรา ปีที่แล้วเราน่าจะไปช่วงนี้แหละนะไปเช้าๆปีที่แล้วไปได้พักเดียวกินข้าวพักเดียวแล้วก็เปิดวงแป๊บนึงแล้วก็แห่เลยอะไรประมาณนี้นะก็เลยเดาว่าเขาคงไม่ได้แห่สายหรอก นะสัก8 โมง 9 โมงอะไรประมาณนี้นะครับเขาไม่ได้แห่เที่ยงเหมือนที่วัดอื่นก็เลยเดี๋ยวเราไป standby ที่วัดดีกว่านะออกจากโรงเรียนมาประมาณ6 โมงนะครับคาดว่าน่าจะไปถึงวัดประมาณ7 โมงแล้วก็กินข้าวกินปลาอะไรกันเรียบร้อยวันนี้มีอยู่2แผนนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ๆวัดเขาอยากจะแห่เที่ยงแห่เพลขึ้นมาหูก็จะแบ่งวงนะครับก็คือทิ้งชุดเล็กทิ้งน้องๆชุดเล็กไว้ที่วัดดอกกายนั่นแหละ แล้วก็เอาชุดใหญ่ไปแห่ที่วัดชุมแสงนะครับก็แผน2อันนี้คือแผน2นะเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าเราแบ่งเป็น2วงได้สบายๆเลยนะอยู่นะ แบ่งเป็น2วงได้สบายเลยนะครับเพราะว่าของเรามีทั้งหมด20คน นะวงละ10คนก็ยังดี ถ้าเกิดงานมันอุบัติเหตุจริงมีปัญหาจริงก็อยากจะแบ่งวงได้นะครับแต่ปัญหาเดียวก็คือถ้าแบ่งวงก็ต้องทำรถเครื่องเสียงใหม่ น้องเขาจะล่วงไหมเนี่ย <laughs> มีสาวสวยนั่งอยู่หลังรถ เดี๋ยวเราเดินทางไปนะครับแต่ตอนนี้ เราผ่านถนนเส้นนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ <laughs> ถนนเส้นที่สร้างนานที่สุดใน3โลกนะครับพระราม2กับพระราม2ถูกไหม นี่เจอพระราม บอกแดงเข้ามา เดี๋ยวค่อยๆหยอดดู เขาน่าจะไปลงทานกัน ลักษณะนี้ไม่น่าจะไปขายของ โอเคหลุด หยอดทำไมให้เสียศักดิ์ศรี โอเคมีธงแสดงว่ามีงานเนาะ ถึงจะติดต่อเจ้าภาพไม่ได้แต่มีธงแสดงว่ามีงาน ไม่วันนี้ก็เมื่อวานแหละ ใจไม่ดีนะเวลาติดต่อเจ้าภาพไม่ได้เนี่ยพี่เพราะว่าเราเคยมีบทเรียนมาแล้วเรื่องนี้เนี่ยอารมณ์เจ้าภาพขี้เกียจคุยอย่างเงี้ย
อาจจะเช้าไป
บักเกดา บักเกดาบักเกดา
ถึงแล้ว
ไปกินที่คุ้มเที่ยวที่คุ้ม
ถึงแล้ว
นี่ถ้าคนไม่รู้แนวทางเขาก็จะแสวงหา
ถึงแล้วค่ะวัดดอกกาย
ทางในความประมาทเขาจะหาความสุขไม่ได้
นอนแสบปะ ไม่เนาะ
ความสุขเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นอย่างนั้นได้อย่างนี้จึงจะทำให้เรามีความสุข
อุ๊ย
ความสุขมันอยู่ที่การวางใจอยู่ที่การทำใจ
หมา
เห็นโทษในความตายแล้ว
น้องกำลังลงของ
เราก็มองเห็นประโยชน์ในโลกนี้คือมนุษย์สมบัติ มนุษย์สมบัติประโยชน์ในโลกนี้เรียกว่าทิฏฐธรรมิกถประโยชน์เงินทองก็หา เนี่ยท่านอุปมาเปรียบเทียบว่าคนที่จะไปทำบุญทอดกฐินเนี่ยบางที
คอมเมนต์บอกว่า ทำไมพี่หวานใส่วิกมาคะ
กว่างานบุญกฐินจะเกิดขึ้นโอ้เป็นบุญเป็นกุศลพี่จะไปไหมน้องจะไปไหม
พี่เป็นมะเร็งค่ะพี่ทำคีโมแล้วผมร่วงเลยต้องใส่วิก
ลองดองซึ่งกันและกัน
อ๋อเหรอคะอ๋อ
พอ ทอดกฐินเสร็จ
ไม่มีอะไรทำค่ะ
ทะเลาะกันกฐินบวชไปแล้วตอนนี้
แก้มหิวข้าวไหม
ไปทะเลาะกันเมื่อทะเลาะกันจิตมันก็ไม่เบิก
หิว นิดหน่อยค่ะ
หิวนิดหน่อย
บานแล้ว
ทำไมพี่แก้มเกต
เมื่อจิตมันไม่เบิกบานมันก็ไม่เป็นบุญ
หน้าเหมือนสปอนบ๊อบ
ในที่สุดก็เป็นยังไงผลที่ได้ก็คือ
ตอบคำถามค่ะ
เมื่อใจมันไม่เป็นบุญ ก็ทะเลาะเบาะ
จะบอกว่า
ทำ
แว้งกัน
แก้มเหมือนฟองน้ำเหรอคะ
นั่งรถไปคันเดียวขากลับหันหน้าไปคนละทาง
ฟองน้ำมันไม่มีสมองไม่มีความรู้สึกนะคะ
เพราะแต่ทะเลาะกัน
ฟองน้ำในทะเล
แรงมากๆเลยค่ะ
กฐินบูด เรียกแต่ประธานฝั่งโน้นแต่ฉันเป็นประธานไม่ได้อุ้มบาตรเอา
วันนี้พี่แก้มบุ๋มแพ้กุ้งเหรอคะ
เพียงแค่นี้เอง ถ้าเป็นคนศึกษาธรรมะมาดี
อ๋อแพ้กุ้งป่ะ
กิจของสงฆ์ค่ะน้อง
ประธานเมื่อเห็นคนอื่นเขายกของขึ้นไปประช่วยผู้ร่วมสนับสนุน
นินทาไก่เหรอ
เมื่อไม่มีคนนั่งเราจึง
ไก่เยอะจริงวะเนี่ย
หมาจะไล่ไก่ไหม
เสนอตนเป็นภาพรับใช้
ไม่หมากับไก่เป็นเพื่อนกัน
มา
ไม่ใช่ตนเองเสนอหน้าโดอยู่คนเดียวชนเขาเรียกว่า
นิทานหมากับไก่ ดูก้าวดินะ ไก่ก้าว
ทำไม
ไปนอกกาย อย่าเสนอหน้า
ไปแก้ม
นี่ทำบุญทำทานแต่เราต้องอนุโมทนาแต่ถ้าเกิดว่า
ไปกินข้าว
กินข้าวแบบใด
เราใจกว้างให้คนเขาไม่มี
ลองกินข้าวดิหวาน
มายกของไปนู่นแล้วไป
โอกาสได้มีส่วนร่วมอนุโมทนา
อ้าว
นะครับที่ว่าเตรียมพร้อมนะฮะ
กูกินคอมเมนต์ไม่ออกว่ะ
ไว้ให้ มอบแก่เรา
เราจะมุกไปไหน
หลายท่านท่านเดินทางมาถึงแล้วก็ดูรายชื่อนะฮะดูรายชื่อของท่านนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
หรือติดต่อเจ้าหน้าที่
หิวข้าวแล้วอ่ะ
นั่นคือความสน
นะครับที่มีรายชื่อนะครับ
ไป ไปกินข้าว กินข้าว
ทุกคนตั้งลงทานนะครับจะพึ่งแจกนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวยายจะไลฟ์บ้างนะหนูตั้งหลักให้ดีลูกเดี๋ยวยายไลฟ์มั่ง
<laughs>
กินข้าวต้มให้แรงๆนะเดี๋ยวยายจะเต้นให้ขาหวิดไปเลย
วินาฬิกาใครอ่ะ อ๋อนาฬิกาพี่พัด นึกว่าของปาล์ม
รู้ใจ
ไอตัวนี้ก็เกะกะเหลือเกิน เป็นยังมันนี่ข้าวต้มคือไม่ค่อยแดง
เพราะว่า กระเพาะไม่ดีค่ะ
อ๋อกระเพาะไม่ดี
กินจนกระเพาะฉีก
ถ้าได้ก้อนนี่คือแบบแดงแบบสุดยอดอะ
เป็นแผลในกระเพาะไงพอแล้ว
แผลในกระเพาะ
เข็ดแล้ว
อืม แล้วคนนี้อะแดงไหม
อะไร
ข้าวต้มแดงไหม ไม่แดง
กินแดงไม่ได้
ทำไมครับ
ไม่กินก็ไม่กิน
อ๋อ <laughs> ไปเถอะ เชิญ
คนติดต่องานบอกมาแล้วเพิ่งจะตอบมาเมื่อเช้ามืดว่าแห่9 โมง แม่ไม่งั้นแม่ใหม่แล้วมา8 โมงเนาะ เสียเวลานอนไปอีกชั่วโมงหนึ่งเสียดาย ก็คือเขาเพิ่งก็คุณหมูถามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เขาเพิ่งตอบเมื่อตอนเช้ามืดนี่เองซึ่งมันไม่ทันแล้วนะครับแต่ว่าเราก็เคยมาที่นี่แล้วเราก็เลยเดาเอาว่าควรจะมาเวลานี้อะไรเงี้ยแต่ก็ดีนะ มาก่อนเวลาก็จะได้หลวมๆบ้างนะครับไปทุกงานก็รัดตัวกระชั้นตลอดเลย อ่ะไปกินข้าวครับ
เราจัดไว้ น่าจะถึง100 ล้านแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับจากจำนวน80 ล้านที่
พร้อมแล้วไปเลยพร้อมแล้วไปเลย
ได้จองไว้ในเบื้องต้นนะครับโรงทานได้ยินว่าจะเปิดให้ประมาณสัก9 โมงนะครับตอนนี้โรงทานยังไม่เปิดนะครับให้เสร็จภารกิจในบางส่วนก่อนเราจะได้เปิดไปพร้อมกัน แต่วงพร้อมเปิดใช่ไหมครับ โอเคครับก็ เรามีมโหรีก็คือแตรวงที่จะเป็นการ warm up ไว้ก่อนนะครับเป็นการ warm up ไว้ก่อนที่จะเริ่มพิธีจริงนะครับอีกจุดหนึ่งที่จะขอประชาสัมพันธ์ก็คือศาลากองอำนวยการในการ
เดี๋ยวเปิดวงกันนะครับนึง รอเขาแต่ว่าก็เกรงใจอยู่เพราะว่า
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับสำหรับบูชา
งานประชาสัมพันธ์ในวัดงานแบบนี้จำเป็นที่ต้องให้โฆษกพูดเยอะๆนะครับ
สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ตรงนั้นก็จะขยับไป
โฆษกที่นี่พูดดีมาก
ข้างหน้าสมเด็จองค์ปฐมที่
ทุกคนเลยโฆษกเยอะแต่ว่าพูดดีทุกคนเลย
เด่นตระหง่านอยู่ท่ามกลางวัดดอกกลายของเรานะครับ
ก็เลยเกรงใจเขา <laughs> อยากจะเปิดวง
เพราะนั้นท่านไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไปบูชา
สักหน่อยแต่ว่าเกรงใจเขาก็เลยขออนุญาตเขาสัก 15 นาทีในการเปิดวงนะ
สมเด็จองค์ปฐมแล้วก็ยังมีปิดทองถัดไปมีปิดทองหลวงพ่อพุทธโสธรจำลอง
แต่ชื่นชมโฆษกที่นี่นะครับ
รูปเหมือนของหลวงพ่ออาจอดีตเจ้าวาดวัดดอก
นะครับอินดี้ของเราประถมอินดี้เป็นแตรวงที่จะนำเราไปแห่นะครับ ตอนนี้ก็โชว์พลังเสียงของเราก่อน เป็นน้องๆมีทั้งหมด 21 คนนะครับ ตอนนี้ท่านใดที่มีความประสงค์จะทำบุญนะครับมาที่ โพเงินโพทองนะครับเริ่มเลยครับเสียบเลย นะครับหรือใส่ตู้เรามีของให้ทุกท่านครับ20 บาท 50 บาท 100 บาท เรามีของที่ระลึกให้ทุกท่านครับ เสียบเสร็จใส่ตู้ก็ได้นะครับ ที่โพทองโพเงินก็ได้นะครับ และถ้ามาวันนี้ใครที่จองไว้เข้ามากับผมครับโทษเข้ามาแล้วเข้าไปกับผมครับดูแลนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตช่วงนี้กล่าวขอบคุณร้านค้าก่อนนะครับ ซึ่ง ศิลปินนี้ นะครับที่รับสายผมได้เลย พี่ ตอนนี้นะครับท่านใดที่จะทำผ้าป่าลอยฟ้านะครับใส่นะครับที่ใต้ร่ม นะครับเราถือว่าเป็นโพเงินโพทองนะครับ แล้วก็ถ้าใคร สั่งจองผ้าป่ากฐินไว้ให้มาบริเวณที่ผมครับเพื่อรับปัจจัยรับของที่ระลึกนะครับและนั่นก็ขั้นต่ำของผ้าป่าที่500 บาทที่ทางวัดทำบุญ นะครับขอบคุณบริษัทปิ่นทองครับข้าวเหนียวไก่ทอดเมื่อกี้มาทำบุญด้วย โมทนาบุญครับเลยครับเรียนเชิญนะครับพี่ครับใส่ตู้เลยใส่ตู้เลยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ สายสิญจน์นี้ปลุกเสก ตอนนี้อยู่500ครับที่500นะครับ ถ้าจะขอใส่ใต้ดินใส่ใต้ดินเล็กๆก็ได้ เขาบอกว่าสิ่งที่เรามอบให้ท่านนั้นปลุกเสกที่วัดนะครับที่วัด เขา รถเนี่ยคุ้มเก่าครับทุกอย่างทุกสิ่ง เสาห้า ห้าเสาห้าทางนะครับ เสาห้าครับแค่เสาห้าทางครับเราไม่ซื้อเก่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามอบให้เป็นของที่ระลึกนะปลุกเสกทุกชิ้นนะครับปลุกเสกทุกชิ้น ท่านก็มารับนะครับได้ตรงนี้ 11น้องจอยเค้กกล้วยหอม12แบงค์ลูกชิ้นทอดนะครับ13ครับสุนัขโบกับปลา14ทวีพันธ์เครื่องดื่ม15แม่สายมากินหลันลาบหมู16นะครับ คุณเสด็จคุณประทุมปราศัย คุณปิยาชูวงศ์ คุณสว่างลุงสาวผมรองประธานสภานะครับ ผัดไทยผู้ชาลียำมะม่วง ท่านรองสว่างนะครับ คุณวนิดาส้มตำคุณพลวัฒน์ไทยคำปลาขนมน้ำ สองสาย15กาแฟโบราณ น้องเมย์เครื่องดื่มนะครับ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดอีกเยอะครับ น้ำยา ปลาร้าขนมจีนน้ำยาปลาทอดนะครับเหลืออีกหนึ่งหน้าครับโอ้เยอะจริงๆ100 กว่าล้านนะครับ ขอให้เป็นทานที่ต้องขวัญครับทานที่ดีทุกคนจะได้ทานอย่างมีความสุข ถ้าขออนุญาตคนอื่นไม่ได้ทานนะ ขออนุญาตผมไม่ได้ว่าใครนะเพราะผมอยู่ก่อนก็พูดตรง ทานให้ขอพรนะครับ ต่อไปครับโรงเรียนคุณยาเจริญสุขเจ๊ทอดลูกชิ้นทอด จากสุดแสงทำส้มตำเชิญครับถ้าทำบุญพระป่าจากทางนี้นะครับ เข้าไปหาของหา รับสมุดรถนะครับ ถ้าลงของที่โรงทานเสร็จแล้ว นะครับขอให้นำไปจอดไว้ณจุดที่กางไว้นะครับทำลานกำลังสถานที่เป็นคนที่เตรียมไว้ หรือถ้าสะดวกก็ วนออกไปตรงลาน จอดรถหน้าวัดเลยสะดวกที่สุดครับเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางแล้วก็เข้าออกได้สะดวกเลยนะครับ หลังจาก เก็บโรงทานแล้วท่านก็ตั้งวงรับเข้ามาเพื่อเก็บสัมภาระออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรงลานตรงนี้อาจจะแคบไปสักนิดหนึ่งแล้วก็มีลานจอดรถด้านหลังนะครับ วนอ้อมออกไปด้านหลังศาลาการประเรียนนะครับ หรือวนออกไปตรงด้านขวา มือของ องค์หลวงปู่ทวด นะครับ เรามีลานจอดรถข้างๆกันนะครับ เหลือเป็นโคจอดออกไปรถเล่นนะครับวนไปรถเล่นจอดข้างทางปลอดภัยแน่นอน นะ ลำดับจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับเรา ตรงนี้เราก็คือทานข้าวกันก็ เดี๋ยว ท่านรู้เลยนะครับเราก็จะชวนพี่น้องชาวต่างชาติที่มีความเลื่อมใสศรัทธา นะครับ จากดาราต้นตำแหน่ง นะครับ ที่มาแห่ด้วยนะครับ ขอให้ ศรัทธาในพระศาสนา นะครับขอให้ทุกท่าน ร่วมไปทำบุญ ให้ นะครับ ท่านก็จะ อยู่ทั่วโลก นะครับ เดี๋ยวที่ โทรศัพท์นะ ความอยู่ตรงนี้นะครับ ใครว่ามีความผิดพลาดเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ครับ ทุกท่านนะครับใครติดโทรศัพท์ผมฟังสัญญาณในตรงนี้ครับได้แวะมาคุยด้วยนะครับ ครับขอความร่วมมือหน่อยนะครับนะ
ครับก็เหลือเวลาอีกประมาณ ไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เราจะได้ตั้งแถว สำหรับแห่องค์กฐิน รอบพระอุโบสถแล้วนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ ขอเรียนเชิญท่านไปพบกับท่าน